ณหมู่บ้านเล็กๆที่แสนอบอุ่นลายล้อมไปด้วยป่าไม้เขียวขจีมีเด็กหญิงหน้าตาน่ารักคนหนึ่งชื่อว่าหนูน้อยหมวกแดงเหตุที่ทุกคนเรียกเธอเช่นนั้นก็เพราะว่าเธอชอบสวมหมวกคลุมศีรษะสีแดงสดใสที่คุณยายถักให้เป็นของขวัญของเธอไม่ว่าจะไปที่ไหนเธอก็จะสวมหมวกนี้เสมอจนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวเช้าวันหนึ่งขณะที่คุณแม่กำลังนั่งอบคุกกี้กลิ่นหอมอยู่ในครัวคุณแม่ก็หันมาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า
ลูกจ๋า วันนี้คุณยายไม่สบาย คุณแม่ทำคุกกี้เสร็จพอดี รบกวนลูกเอาไปให้คุณยายที่หมู่บ้านข้างๆหน่อยนะจ๊ะ
หนูน้อยหมวกแดงดีใจมากรีบหยิบตะกร้าใบเล็กใส่คุกกี้ลงไป
ได้เลยค่ะคุณแม่ หนูจะรีบไปรีบกลับนะคะ
คุณแม่ยิ้มแล้วสั่งเสียอย่างจริงจังว่า
ลูกต้องเดินตรงไปบ้านคุณยาย ห้ามทะเลถลายไปไหนนะคะลูก ป่าแถวเนี้ยมีหมาป่าเยอะมาก ระวังจะเจอหมาป่านะคะ ค่ะ หนูสัญญาค่ะคุณแม่
หนูน้อยหมวกแดงตอบอย่างมั่นใจแล้วออกเดินทางไปตามเส้นทางป่าโดยท่าทีที่ล่าเริงระหว่างทางเดินออกไปเจอดอกไม้บานสวยงามน่าดึงดูดสายลมพัดเย็นสบายทำให้เด็กหญิงเผลอฮัมเพลงเบาๆอย่างมีความสุขและแล้ว
หวัดดีจ้ะหนูน้อย
เสียงหนึ่งทักทายมาเจ้าของเสียงคือตัวหมาป่าตัวใหญ่ขนสีเทาตาจ้องเขม็งด้วยความเจ้าเล่ห์
หนูจะไปไหนเหรอจ๊ะ เดินคนเดียวแบบนี้อันตรายนะ
หมาป่ายิ้มกุ้มกลิ่มหนูน้อยหมวกแดงไม่ได้ระวังตัวตอบกลับอย่างใสซื่อว่า
หนูจะไปหาคุณยายค่ะ หนูอยู่หมู่บ้านข้างๆ จะเอาคุกกี้ไปฝากคุณยายที่กำลังป่วยค่ะ
โธ่ช่างเป็นหลานที่แสนดีจริงๆ
หมาป่าทำเสียงอ่อนโยน ว่าแต่ระหว่างทางเห็นทุ่งดอกไม้สวยไหมจ๊ะลองแวะไปเก็บฝากคุณยายดูสิคุณยายจะได้สดชื่นนะหนูน้อยหมวกแดงลังเลนิดหน่อยก่อนจะยิ้ม
ก็ดีเหมือนกันนะคะ
เธอหันจากทางหลักหลงไปทุ่งดอกไม้ส่วนเจ้าหมาป่าแน่นอนรีบพุ่งตรงเข้าไปบ้านคุณยายทันทีด้วยความเร็วของสัตว์นักล่าเมื่อถึงบ้านคุณยายหมาป่าก็เคาะประตู
ยายจ๋าหนูมาแล้ว
มันดัดเสียงเลียนแบบหนูน้อยหมวกแดงคุณยายเปิดประตูออกมาเห็นหมาป่าก็ร้องเสียงหลง
ว้ายหมาป่า
แต่ไม่ทันไรหมาป่าก็พุ่งเข้าหาคว้าตัวคุณยายยัดใส่ตู้เสื้อผ้าแล้วรีบแต่งตัวด้วยเสื้อคลุมและหมวกของคุณยายนอนปลอมตัวอยู่บนเตียงอย่างแนบเนียนไม่นานนักหนูน้อยหมวกแดงก็วิ่งกระหืดหอบมาถึงบ้าน
คุณยายคะ หนูมาแล้วค่ะ
เข้ามาเลยจ้าหลาน
เสียงแหบๆลอดออกมาหนูน้อยวางตะกร้าคุกกี้ลงแล้วมองคุณยายที่นอนคลุมโปงอยู่บนเตียง
คุณยายคะ ทำไมต้องคุมโปงด้วยล่ะคะ
ยายหนาวนิดหน่อยจ้ะหลาน
แล้ว ทำไมเสียงคุณยายมันถึงดูแปลกๆอะคะ
เอ๊ะยายเจ็บคอน่ะ
หนูน้อยเริ่มจะเอะใจ มองไปที่ใบหน้าคุณยายอย่างพินิจ
เอ๊ะ แล้วทำไมฟันคุณยายถึงแหลบยาวขนาดนั้นล่ะคะ
เอ่อ ก็ ก็ เพื่อจะกินหลานยังไงล่ะ
หมาป่ากระโจนขึ้นจากเตียงทันที หนูน้อยหมวกแดงวิ่งหนีสุดชีวิต โชคดีที่ในเวลานั้นเอง นายพรานสองคนที่เดินตรวจป่ามาใกล้ๆ และได้ยินเสียงกรี๊ดของหญิงสาว จึงรีบพังประตูเข้ามา หยุดเดี๋ยวนี้ หนึ่งในนายพรานตะโกนพร้อมยกตะข่ายเหล็กตวัดจับหมาป่าทันที หมาป่าสู้สุดฤทธิ์แต่ก็หนีไม่รอด พวกเขาช่วยคุณยายออกมาจากตู้เสื้อผ้าได้สำเร็จ หนูน้อยหมวกแดงโผเข้ากอดคุณยายทั้งน้ำตา
คุณยายคะ หนูขอโทษนะคะคุณยาย ที่หนูไม่เชื่อฟังคำคุณแม่ หนูไม่น่าทะเลถลายไปเก็บดอกไม้จนเกิดเรื่องเลยค่ะคุณยาย หนูขอโทษ
คุณยายลูบหัวเบาๆ
ไม่เป็นไรจะหลานรัก ยายไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว แต่หนูต้องจำไว้นะลูก อย่าเชื่อคำคนแปลกหน้า อย่าทะเลทลายไปไหนอีกนะจ๊ะ
หนูน้อยพยักหน้าแรงๆอย่างสำนึกผิด นายพรานทั้งสองยิ้มแล้วบอกว่า ดีแล้ว ที่พวกเรามาทันเวลา ไม่งั้นคงยุ่งแน่เลยเนาะ ใช่ใช่ไม่งั้นคงยุ่งแน่ถ้าเรามาไม่ทันเนี่ย เพื่อเป็นการขอบคุณ คุณยายจึงเชิญทั้งสองนั่งลง กินคุกกี้พร้อมกับจิบน้ำชาเบาๆ รวมกันอย่างอบอุ่น จากนั้นนายพรานก็พาหนูน้อยหมวกแดงกลับบ้านอย่างปลอดภัย คุณแม่ที่รออยู่โผเข้ากอดลูกสาวแน่นด้วยความดีใจ และตั้งแต่นั้นมาหนูน้อยหมวกแดงก็ไม่เคยลืมคำเตือนของคุณแม่อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเชื่อฟังคำเตือนของพ่อแม่และผู้ใหญ่ คือสิ่งสำคัญ การอยากรู้อยากเห็นหรือทะเลทลายเพียงเล็กน้อย อาจนำไปสู่อันตรายโดยไม่รู้ตัว และอย่าลืมว่าบางครั้งคนเราอย่าดูแต่ภายนอกให้ดูที่ภายในด้วย จะดีไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ข้างนอก แต่อยู่ที่ข้างใน
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย